งามไหมเนาะ
หมู่หนึ่งครับที่นี่
เรียงแถวเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นแถวยาวไปเลยเนาะ
จ้ะ จุ่มดอกนี่
จอบมานี่จักเท่าใดมื้อเนาะสาวก้อย
จ้ะ
มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดระโงกคือเก่าครับมื้อนี้ เต็มไปตาหนึ่งแล้วเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ไปใส่ตาสองแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็เอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันอยู่ป่าคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง ก็พาเข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้า สิหมานเห็ดหยังกันแหน่ ไปกันเลยจ้า
ไปครับพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันพุธวันที่ 29 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้ก็มาหมายป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลเด่นข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังกันแหน่ครับ ไปครับ มาเห็นอยู่นี่หมู่หนึ่งครับ ข้างทางครับ
เป็นเหลืองๆเลยจ้ะ
มาเห็นอยู่นี่หมู่หนึ่งครับ
เพิ่นกำลังโผล่เลยจ้ะพี่น้อง
หมู่แรกแหกหมานเลยครับมื้อนี้ ขับรถเข้ามา เห็นอยู่ข้างทางเนาะสาวก้อย
จ้ะ พ้อข้างทางจ้ะพี่น้อง
เป็นขาวๆเลยครับ กำลังโผล่ แม่นเบิดครับ เป็นเหลืองๆเลย
ยาวไปเลยเนาะ รุ่นเดียวกันเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดนี่ งามเนาะ
หมู่เก็บเมื่อวานนี้เนาะสาวก้อย
จ้ะ เพิ่นขึ้นอีกอยู่เนาะ
หมู่เพิ่นเกิดขึ้นอีกครับ
เมื่อวานเก็บตอนออกเมือจ้ะ ดอกใหญ่อยู่เนาะ
เห็ดหมู่แรกครับ
นี่จ้ะ หมู่
อันนี้หมู่สองเนาะ
จ้ะ
สี่ดอกครับ
พ้ออีกแล้วจ้ะ
หมู่เดียวกันกับหว่างหั้นเนาะ
จ้ะ
หมู่หนึ่งครับอยู่นี้
ที่กำลังโผล่เนาะ ดอกหนึ่ง เพิ่นคาอยู่
จุ่มหนึ่งครับ
แม่นอยู่บ่ อุ้ย แม่นอยู่ตัวนี้บ่นะ หมู่เดียวเนาะ หมู่หว่างหั้นนี่จ้ะ สามจูมเนาะ
จุ่มหนึ่งครับที่นี่ หมู่นี่สิเป็นร้อยดอกอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
เห็นแต่ฮอยพี่น้องเพิ่นเอา
อู้เบิ่งใหญ่ขนาดเนาะ
เบิ่งบักใหญ่หนึ่งเนาะสกอย นี่ดอกหลงเหลือเพิ่นครับ
ลงเรือก็ยัง
หลงเหลือก็ยังเป็นหมู่อยู่เนาะ
เหลือหลายเติบเนาะ
เหลือเป็น10อยู่ครับ
มันก็จะหมู่นี่สิเป็นร้อย200พุ่นจ้ะพี่น้อง ปีนี้เห็ดก็เกิดหมู่ใหญ่อีหลีเนาะ พุ่นไข่นี่ หาหักไหมจ้ะพี่น้อง ดอกนึงมานะ อุ้ยเนาะ หมู่นี่ หลายดอกอยู่เด้อจ้ะ อุ้ยจูมเพิ่น งามไหมเนาะ
หมู่หนึ่งครับอยู่นี่
เรียงแถวเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นแถวยาวไปเลยเนาะ
จ้ะ จูม
หมู่หนึ่งครับอยู่นี่
อุ้ยเนาะหมู่นี่คักแฮงจ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นกำลังโผล่เนาะ พุ่นจ้ะ ดอกใหญ่ก่อนบ่นะ อุ้ยจูมเพิ่นเนาะ แต่ดอกกำลังโผล่เลยเนาะ คักแฮงเนาะ หมู่เดียวกันเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกนี่ จูมใหญ่ๆ จ้ะหมู่นี่ โอ้ย
จูมงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ หมู่นี้มีแต่จูมใหญ่ๆ เนาะบ่าวนัด หมู่เดียวจ้ะพี่น้อง นี่นะ อย่างงามจ้ะ โอ้ย ไข่เพิ่น
ข้างนี้เป็นไข่เพิ่นครับ
ไข่เพิ่นเนาะ แต่ก็ยังอยู่หมู่เดียวกันอยู่จ้ะพี่น้อง หมู่นี้ก็หลายอยู่เนาะ บ่แม่นสิเป็น 20 อยู่บ่ 20 30 อยู่เนาะ จูมอย่างใหญ่ ท่านพ้อขาวอยู่เนาะมื้อนี้ พ้อแต่เหลืองๆ จ้ะพี่น้อง
จูมหนึ่งครับ ระโงกขาวครับ
จูมแรกเนาะ ระโงกขาวนี่จ้ะ เห็ดโอ่งนกเนาะ
เห็ดโอ่งนกครับอันนี้ แกงหวานคือเห็ดก่อเนาะสาวก้อย
จ้ะ เก็บนี่เพิ่นเหนียวมือ
เก็บนี่ยางเพิ่นเหนียวติดมือเลยครับ อยู่นี่กำลังเกิดเนาะ
นี่คือไข่เนาะ
ยังเป็นไข่อยู่ครับ
มองออกหลาจ้ะพี่น้อง แม่นกินจ้ะ ขาวจุ่มหนึ่งจ้ะ
สามจุ่มครับ
จุ่มใหญ่ๆ นะ
จุ่มหนึ่งครับ
ใหญ่เลย สี่จุ่มเนาะ ไข่ใหญ่จ้ะพี่น้อง อันนี้เหลืองจ้ะ จุ่มเพิ่นจ้ะ อีกสองจูมจ้ะ หมู่หนึ่งเนาะ หมู่เก็บมื้อวานจ้ะพี่น้อง
ดอกบ่เห็นเนาะ เพิ่นขึ้นอีกครับ
หมู่นี้ก็เกิดหมู่ใหญ่อยู่เด้เนาะ เมื่อวานก็เก็บไปบักหลายจ้ะพี่น้อง
หมู่เพิ่นอีกเนาะ สาวก้อย
จ้ะ
แต่ละหมู่นี่ใหญ่อยู่เนาะ
จ้ะ
คันเพิ่นขึ้นพร้อมกันคือสิเป็นเหลืองๆ ครับ นี่เพิ่นขึ้นคนละรอบครับ
มีอีกบ่ หมู่เดียวเด้อจ้ะนี่พี่น้อง
เมื่อวานนี้ก็ได้มัน 10 กว่า
เป็น 10 เป็น 20 พุ้นเด้เนาะเมื่อวาน
20 กว่าอยู่เนาะ
จ้ะ หลายเติบนะ
มามื้อนี้ก็เป็น 20 ครับ หมู่เก็บเมื่อวานที่ดอกออกแดงๆ เนาะ สาวก้อย
จ้ะ
อันนี้คือเป็นสีเหลืองครับ
เป็นอีกหมู่หนึ่งต่างหากเนาะ
แต่ว่าเกิดใกล้กัน
เนาะ จ้ะ
ที่จ่งไว้เมื่อวานนี้เนาะ สาวก้อย
จ้ะ
ใหญ่ขึ้นมากว่าเก่าครับ
เหง้าหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ระโงกขาวครับ หม่องเก็บไข่เมื่อวานนี้เนาะ สาวก้อย
สามจูมเนาะมื้อนี้
สี่จูมครับมื้อนี้
เอาแต่สาม สี่จูมจ้ะ
เมื่อวานนี้เก็บไข่เพิ่น
หลาย
หลายเติบเนาะ สาวก้อย เป็น 10 อยู่ครับ ก็พอได้เก็บไปเรื่อยอยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
หาเลาะนำหมู่เก่าที่เก็บไปแล้วครับ หม่องละสองละสามครับ ลางเทื่อก็พ้อเป็น 10 อยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ อยู่นี่ดอกหนึ่งกับเขิงเนาะ
สองจูมครับ สามจูมครับอยู่นี่
จูมหนึ่งจ้ะ พุ้นเนาะ จูมใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้อง จูมนี่ใหญ่กว่าหมู่เนาะ มาพ้ออีกแล้วจ้ะ หมู่หนึ่ง
จอบมานี่จักเท่าใดมื้อเนาะสาวก้อย
จ้ะ
กำลังเกิดครับ
ฝนก็ย้อยมาบัดนี้
เกิดเบิดทุกไม้แล้วเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ไม้ใดก็คือจั่งเห็นเบิดแล้วครับ เกิดเบิดแล้ว
บางหม่องก็ออกบ่หลายเนาะ บางหม่องก็ออกหลายขนาดจ้ะพี่น้อง
มื้ออื่น มื้อฮื้อนี่ย่านแม่นได้เล็มอยู่เนาะสาวก้อย สิเป็นดอกเหลือเพิ่นครับ ดอกที่เพิ่นยังทันขึ้น
ขนาด โอ้ย จุ่มนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดระโงกคือเก่าครับมื้อนี้ เต็มไปตาหนึ่งแล้วเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ไปใส่ตาสองแล้วครับ เต็มไปแล้วครับตาหนึ่ง มีแต่เห็ดระโงกล้วนๆครับ ส่วนหลายก็สิเป็นสีเหลืองครับ สีขาวสิบ่ปานใดครับ อันนี้ตาที่สองครับ มีเห็ดเผิ้ง เห็ดบดดินครับ แล้วก็เป็นเห็ดระโงก จุ่มหนึ่งครับ
เฮ้ย ดอกเพิ่นเนาะ
สามจูมครับ
จุ่มบ่ใหญ่แฮงเนาะ
สองจูมครับ
กำลังโผล่เลยจ้ะอยู่นี่
ดอกหลงเหลือพี่น้องเพิ่นเนาะ
จ้ะ
มันได้ห้อยเพิ่นเอาอยู่ครับ แต่ว่าดอกนี้เพิ่นสิบ่เห็นครับ ยังเป็นไข่อยู่เนาะ
จ้ะ เพราะเพิ่นกำลังขึ้นเนาะ นี่จ้ะ พ้อหมู่เพิ่นอีกแล้วเนาะ
พ้ออยู่สามจูมเนาะ
จ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ตานี่เฮานี่จนเต็มกะตาจ้ะพี่น้อง มีแต่เห็ดระโงกล้วนๆ จ้ะ หมานขนาดเนาะ ตาใหญ่กว่ามื้อวานอยู่จ้ะพี่น้อง ตาเห็ดระโงกเฮานี่จ้ะ เอาตามาใหญ่กว่าเก่าอยู่เนาะ ตานี่ก็ได้ครึ่งตาจ้ะพี่น้อง ก็เป็นเห็ดระโงกจ้ะ กับเห็ดบดดิน ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่จ้ะ หลักๆ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดระโงกเนาะ เห็ดชนิดอื่นก็ได้บ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง อย่างละนิดละหน่อยจ้ะ หมานเห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ย่างไปทางใดคือจั่งเห็นอยู่เนาะ จ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอลังการคือเก่าเนาะสาวก้อย
จ้า
มื้อนี้ก็เอาตามาใหญ่กว่าเก่าครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ฟ้าวครับ เมื่อวานนี้ฟ้าวไปส่งของครับ มื้อนี้ก็มีเวลาหาเฮิงเติบอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
ตาน้อยนี่ก็สิบ่แม่น 4 โลอยู่บ่สาวก้อย
ประมาณเนาะ เกือบ 4 โลอยู่
เกือบ 4 โลอยู่ครับ มื้อนี้ก็สิได้ประมาณ 5 โลเนาะสาวก้อย จ้า เห็ดระโงกครับ ก็มีเหลืองมีขาวครับ ส่วนหลายสิเป็นเหลืองครับ เหลืองหลายกว่าขาวครับมื้อนี้ มีแต่ดอกกำลังโผล่กำลังจูมเนาะสาวก้อย ไข่เพิ่นก็ได้บ่หลายครับมื้อนี้ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ 29 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2567 ครับ หมายมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กครับพี่น้อง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ ก่อนจากกันคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เข้ามาซอยเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ